เปลี่ยนไปที่อุบลราชธานีเมื่อวานเราบอกแล้วเนาะมันมีคลัสเตอร์รถโรงเรียน รถโรงเรียนจากหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยมีนักเรียน สิบยี่สิบ คนนั่งกันมากระจายติดโควิดกันไปคุณผู้ชมตอนนี้ค่ะอุบลราชธานีเนี่ยเป็นจังหวัดที่ติดโควิดหนึ่งในสิบของประเทศนะคะสูงสุด แล้วยังพบว่าขณะนี้เนี่ยยังมีการ กินดื่มนะอ่ะเอาไปกินดื่มก่อนนะก่อนจะไปโรงเรียนเขาบอกว่าสถานบริการสถานบันเทิงร้านอาหารนะแอบ แอบขายเหล้าขายเบียร์คุณผู้ชม
อืม
มันก็เลยทำให้เกิดคลัสเตอร์ตรงนี้ขึ้นมานะคะบางรายเนี่ยเปิดร้านอาหารก็จริงแต่ข้างในขายแอลกอฮอล์ ตอนนี้มีคนติดเชื้อในคลัสเตอร์นี้สองร้อยสิบเอ็ดคน กระจายกลุ่มเสี่ยงไปอีกสองร้อยกว่าคนในขณะเดียวกันคุณผู้ชมนักเรียน
อืม
นักเรียนที่อุบลเนี่ยก็มีการตอนนี้เริ่มตรวจคัดกรองกันมากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีจากชุมชนหนึ่งเนาะมีนักเรียนมาจากหลายโรงเรียนแต่นั่งรถคันเดียวกัน
อืม
มันก็กลายเป็นว่าจากรถคันหนึ่งกระจายไปหลายโรงเรียนตอนนี้เขาบอกว่า เดือดร้อนหนักเลยนะคะติดเชื้อเนี่ยเขาบอกว่ารถรับส่งเนี่ยนักเรียนติดเชื้อมาห้าสิบเก้าคน ต่างอำเภอกระจายสู่นักเรียนห้องห้องเดียวกันในโรงเรียนต่างๆที่อยู่ต่างอำเภอด้วยอีกสองร้อยกว่าคน
อืม
คือจากรถคันหนึ่งนะกระจายไปห้าสิบเก้าคน กระจายไปอีกสองร้อยกว่าคนแล้วมีกลุ่มเสี่ยงที่ใกล้ชิดกับคนที่ติดโควิดอีก สองพัน คน
อืม
โอ้โฮ
นี่คือ สิ่งที่ เราต้องเอาเป็นตัวอย่างสำหรับจังหวัดหรือว่าคนที่อยากจะให้บุตรหลานไปเรียนหนังสือ
อา
มันก็ต้องช่วยกันดูถูกไหมคุณผู้ชมว่า
ใช่
จะป้องกันกันยังไงเพราะเด็กเนี่ยเวลาอยู่ด้วยกันน่ะ เราพูดเสมอเนาะ
อืม
เล่น กินน้ำแก้วเดียวกัน กระดกกระป๋อง เครื่องดื่มนะ
มัน
กระป๋องเดียวกันหลอดเดียวกัน
มันก็มาถึง มันก็มาถึงคำถามที่ว่าตอนนี้ประเทศไทยอ่ะพร้อมที่จะเปิดโรงเรียนแล้วจริงๆหรอ
อืม
ก็ไม่เปิดก็ไม่ได้แม่
ถูกไหม
เออ
คือไม่เปิดเรียนไม่รู้เรื่องนะ
คือตอนนี้เอาจริงๆนะแม่ถ้าไม่เปิดคือไม่รู้เรื่องจริงๆคือมันมันปัญหาหลายอย่างนะก็ผู้ปกครองก็ไม่มีเวลาดูลูกด้วยเพราะบางคนเขาต้องไปทำงานใช่ไหมแม่แล้วเด็กในเรียนออนไลน์เนี่ยเขาไม่ได้แบบมีสมาธิอยู่กับหน้าจออ่ะเขาก็จะไม่รู้เรื่อง
อืม คือแต่มันคือความจำเป็นน่ะถ้าเกิดสมมติมันมีความจำเป็นจริงๆที่เด็กเนี่ยจะต้องเรียนล่าช้านะคะมันไม่ใช่แค่ประเทศไทยไง
อืม
มันทั่วโลกเลยไง
คือ
ถ้าจะล่าช้า
คือก่อนหน้านี้แม่อ้วน <coughs> คุณผู้ชมคงคงได้ได้ประสบการณ์คล้ายๆกันคือก่อนหน้านี้พ่อแม่ก็ work from home ด้วยลูกก็เรียนหนังสือผ่านออนไลน์ด้วยมันก็อยู่ด้วยกันในบ้านใช่ไหมพูดได้ง่ายว่าบุตรหลานมีคนดูแล
ค่ะ
แต่ตอนนี้ work from home ไม่มีแล้วไงแม่อ้วนลูกหลานจะอยู่บ้านคนเดียวได้ยังไงเด็กเล็กอย่างเงี้ยมันก็ไม่ปลอดภัยใช่ไหมอาหารการกินจะอยู่ยังไงเพราะฉะนั้นผู้ปกครองก็ใช้คำว่าไม่มีทางเลือก
อืม
การไม่มีทางเลือกก็คือส่งไปโรงเรียนแต่อย่างที่บอกล่ะค่ะพอส่งไปโรงเรียนมันก็คงจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เนี่ยมันก็เลยสิ่งที่มันและเด็กประถมมันไม่อ้วนอายุไม่ถึงสิบห้าเขาก็ฉีดวัคซีนไม่ได้อีก
อืม
ไม่เหมือนเด็กมัธยม
คือถ้าเป็นฉันนะฉันถ้าเกิดว่าจะเป็นผู้มีอำนาจฉันยังไม่เปิดโรงเรียนนะตอนนี้ คือหรือว่าเปิดเฉพาะบางที่แล้วก็อ่าเรามีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา
แต่แต่สอนไม่เป็นเปล่า
จะต้องมานั่งแก้ปัญหา
รัฐมนตรีเขาอาจจะสอนหนังสือไม่เป็นเขาเป็นรัฐมนตรีไง
ไม่แต่คือจะต้องแก้ปัญหาเลยเพราะว่ามันคือเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นไงฉันจริงๆนะถ้าตอนนี้ฉันฉันไม่อยากให้เปิดโรงเรียนนะเขาเปิดมาแล้วก็เป็นแบบเนี้ย
อืม
ไม่หรอกแม่แต่โรงเรียนเขาจัดการได้ดีๆก็มีไงถูกไหมมันอย่างที่บอกละค่ะมันก็อยู่ที่วิธีการในการที่เราจะต้องมาตรการล้างมือสอนลูกสอนหลานให้ระวังตัวอย่างไรอย่าไม่อ้วนถูกไหมอันนี้คือสิ่งที่มันสำคัญที่สุด
มันยากนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กเป็นที่โรงเรียนแล้วกลับมาเป็นคลัสเตอร์ครอบครัวอีก
ยาก เยอะ
เนี่ยมันจะยากตรงนี้นะคะ
อืม
แต่ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ